กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุโขยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อยสาวจ่อยกระห่างหายไปหลายมื้อเลยเนาะค่ะผู้ชมมื้อนี้ขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ซึ่งตอนนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ แรงๆค่ำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นหกโมงแลงเลยเนาะสาวจ่อยก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวเพราะว่าเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ำเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ่อยก็บ่ได้ลงคลิปดนเลยสาวจ่อยก็ขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวจ่อยก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดบ่ทันได้เห็ดใหม่เนาะพี่น้องกะยังอยู่ในกระท่อมคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวจ่อยกะสิมาหนึ่งข้าวกันเลยเนาะ ไม่น้ำมันดังลุกคักเลยพี่น้อง ถ้ากระบองโมเบิดกะใส่กระบองขี่กระบองเนาะพี่น้องอันนี้กระบองเบิดเขาก็ใส่ ไม้น้ำมันดังหนึ่งเขาเนาะ แมงไม้ก็ตอมลายนะพี่น้องตอนจะจ่อยไปเสิร์ฟข้าวก่อน แมงไม้อันนี้คิวในอากาศร้อนแมงไม้ก็ลายเนาะ มาค่ำมามืด ในขนูนก็บินตอมหัวอยู่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ค้างแล้วไปเทียมร้อยเนาะพี่น้องรอแต่มันสุกแล้วเราก็สิแกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสะจ่อยก็สุกแล้วสะจ่อยก็สิสวยแล้วพี่น้อง แมงไม้ก็หลายแต่ตกสะปุปิปุปิ สวยทันสวยบ่ทันแมงไม้ตกใส่พี่น้อง หลังจากหนึ่งข้าวแล้วสจอยกับสีมาแกงเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะเห็ดเฮาซื้อมา เห็ดเฮาซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องสจอยกับสีมาเห็ด น้องเนาะยีนั่งก็มีอยู่แต่สจอยก็บ่ใส่เนาะ เพราะว่า บ่พรผลบ่มักเนาะพี่น้องสจอยก็บ่ใส่ คักเลยพี่น้อง แกงมันสิแซ่บหรือบ่เฮ็ดอันนี้เนาะเฮาก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเคยกินแต่แบบว่า เฮ็ดอื่นๆเนาะพี่น้อง ถ้ามันแซ่บมื้อใหม่ซื้อมาใส่แกงหน่อไม้พี่น้องนะ ลายอีหลีพี่น้องถุงหนึ่ง จิกออกก็ได้บักลายเนาะ ปิดไว้ก่อนพี่น้องแมงไหม้ตกลงไปใส่หม้อแมงไหม้ก็ลายพี่น้อง มาขำหิ้วเข่าพี่น้องก็เลยสีแกงสองถุงเนาะ อ่อนบ่ เสียดายพี่น้อง จะต่อยตัดลายตัดออกหน่อยเดียว ต่อยตัดลาย ล้างน้ำเดียวก็น่าสิพอเพราะว่าเฮ็ดนี่มันสะอาดแล้วเนาะพี่น้อง ถ้ากินแกงเฮ็ดกับสาวจอยเด้อพี่น้อง มันตื่นขึ้นพี่น้องถ้า ถ้ามันหยุบมันสิได้น้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สาวจอยไปสิแกงใส่หม้อตัวนี้ นี่มันนอกไปพอ เอาน้ำใส่ก่อนพี่น้อง ลูกพี่น้องแมงไหม้เขา แมงไหม้เต็มอยู่ ตอนนี้เราก็ตำละเอียดแล้วเนาะพี่น้อง เอาน้ำหนึ่งใส่หนึ่ง เห็ดที่ซอยกระเดือด เอาเห็ดลงก่อนพี่น้อง นี่เนาะเห็ดซอยจอย การปรุงปรุงก่อนพี่น้อง เราสิปรุงเลยเนาะปรุงค่านี้เลย อาจสิเห็นบ่ชัดแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็จะเอาข้าวเบื่อลงแล้วพี่น้อง ปลาแดกเขาก็เอาลงแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าจอยตั้งกล้องอยู่ไกลก็ขอโทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคน หม้อซะจอยก็เดือดไปทีเรียบร้อยซะจอยก็สิเปิดเหมือนกันพี่น้องสุกแล้วแหละเนาะ ซิมก่อนพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเราก็จะเอาผักอีตู่ลงเนาะ ไหนก็ได้เลยเนาะ หอมบัวบ่มีพี่น้องใส่แต่ผักอีตู่อย่างเดียวเนาะ แกงบ้านนอกเขากับบ่มีหยังมากมายพี่น้อง แกงแมงไหม้ลงน้ำพี่น้อง แมงไหม้ก็ตกใส่หม้อน้ำเนาะ สุกแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องไปกินข้าวกับสาวจอยเลยเนาะ
ตัก
ใส่แต่เขาเบื่อพระอีตู่กับเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ล้นถ้วยบ่อน ลายนี่พี่น้อง อืมถ้าจอยบริการค่ะ ใส่ซองถ้วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจอยถ้าจอยอาจจะตักซองถ้วยไปเลยเลือกอะเอาไว้กินมื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเพราะว่าเขากะสิใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ซองถ้วยเลยพี่น้อง สำหรับคลิปแกงเห็ดเฮาสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ไปแล้ว